ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ คืนนี้เราอยู่กับกิจกรรมชนะบตะคอนยูนาการาคุไอมามุรุคืนนิรันดร์อบล้อม เราผู้ตามหาชินัน คืนนี้ก็อยากจะตามหาชินันเหมือนกัน เนี่ยเหนาเฮอันเคียแบบเราอะต้องเก็บ แต่โชคดีที่เป็นการ เอส อาร์ เนาะก็คงจะหาง่ายอยู่ โดยมาหาท่านขุนพลที่มีสัญลักษณ์รูปหัวใจที่มุมขวาบนปรากฏโดกะ เอาล่ะ คืนนี้เรามาหามังกรกับขุนพลโดกะนะคะ เลือกล็อกโดกะและหาโชคดีมังกรคือของรางวัล ไปเลย มาหาหน่อยชิรันโดกะใครเนี่ย โดตัสึเรามีสายใยพิเศษกับชินันเนอะ มาไม่เอ่ย มังกรขายัง ยังไม่มา ลองวาดใหม่เอาเป็น มาโมรุเฮ้ย เขียนคำว่ามาโมรุปุ๊บออกปั๊บ เหมือนเขารู้แหละว่าเราอะเริ่มคิดยังไงกับเขา มาแล้วคนนึง ปิดภารกิจตามหาท่านมังกร เหลือขุนพลโดกาคนเดียวอีกภารกิจ อ๋อ มาแล้วโดกา ส่องการได้ไหมเอ่ย ยังหรอกนะ มันต้องรอต่อไปนะคะ เดี๋ยวก่อนนะ มีคนล็อกมงเราค่ะ คนอื่นคือไม่ต้องมาแล้วล่ะ เราเนี่ยห้ามหาคนอื่นนอกจากชีนันเนอะไม่งั้นนี่โดนล็อกมงอ่ะ ดู ลองดูมา เปิดให้หมดเราจะได้ดูว่าโดกะจะมาไหม เพราะตอนนี้มันรีการันตีกว่าจะออกก็ แปดสิบโร ไม่งั้นเวลาเปิดนะโดต่อไปนี่คือให้หาแต่ชินัน เพราะเขารักเราสุด ใช่ปะ โดกะเอ้ย ออกมาได้ยังหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่งานนี้พรุ่งนี้นี่คือไม่ต้องหาแล้วนะ <laughs> สรุปว่า กาชาคืนนี้มีแต่ชินันนะคะ <laughs> นี่คือการล็อกมงแบบในใจมีแต่เธอคนเดียวตั้งสี่ใบ ชีนันก็รักเราเกินอ่ะ ที่เกมอื่นที่เล่นบรรดาเกมจีบหนุ่มนะ ไม่เคยรักเรากลับขนาดนี้นะคะ เผยโฉมท่านอิจิโมคุเรนแห่งโลกคู่ขนาน เหมือนปะ เรื่องอาหารโลกะก็เออช่างเหอะ เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ ก็อาจจะข้ามกระชานะถ้าหากไม่ครบ แปดสิบโล บ๊ายบายคิว